สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เปิดแผนลงทุน อี อี ซี สามแสนสามหมื่น ล้านบาท ปี หกหก ถึง เจ็ดสิบ ยกระดับคมนาคมภาคตะวันออก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.เมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ได้เห็นชอบแผนดำเนินการโครงการพื้นฐาน และสาธารณูปโภค รวมทั้งมาตรฐานการส่งเสริม และเทคโนโลยีในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี เพื่อยกระดับโครงข่ายคมนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้งหมดรวม เจ็ดสิบเจ็ด โครงการ วงเงิน สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท โดยรัฐบาลมีความเชื่อมั่นว่าในอนาคตอันใกล้นี้ พื้นที่ อี อี ซี จะกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญทางเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีทั้งของไทยและภูมิภาคอาเซียน ในอนาคต ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนด้วย เรื่องของ อี อี ซี เป็นโครงการสำคัญของรัฐบาลก็คือการพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งทางรัฐบาลได้วางรากฐานไว้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง ทั้งการจัดสร้างโครงการโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค ระบบโครงข่ายคมนาคมไร้รอยต่อ ทั้งทางถนน ทางน้ำ ทางอากาศ หลายอย่างอยู่ในระหว่างการดำเนินการ แม้ว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้าง ต้องดำเนินการหาวิธีที่เหมาะสมในการจัดการ และให้เป็นไปตามกฎหมายทุกประการเพื่อยกระดับการขนส่ง โลจิสติกส์ เพื่อรองรับเมืองใหม่ อัจฉริยะอุตสาหกรรม อัจฉริยะพลังงานสะอาด นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ที่ประชุมครม.รับทราบมติ กรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออก พร้อมเห็นชอบร่างแผนปฏิบัติการโครงสร้างพื้นฐาน พ.ศ. สองห้าหกหก ถึง สองห้าเจ็ดศูนย์ ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ประกอบด้วยโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสาธารณูปโภค รวมถึงมาตรการการส่งเสริมและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับโครงข่ายคมนาคม เจ็ดสิบเจ็ด โครงการ กรอบวงเงินรวม สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท แบ่งเป็นการลงทุนโดยภาครัฐ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณประจำปี เงินกู้ เงินรัฐวิสาหกิจ เงินกองทุน จำนวน หกสิบเอ็ด โครงการ วงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท และการลงทุนโดยเอกชน โครงการร่วมลงทุนกับภาคเอกชน พี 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 สิบหก โครงการ รวมวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ โครงข่ายระบบคมนาคม สนับสนุนระบบโลจิสติกส์ และระบบขนส่งสาธารณะแบบไร้รอยต่อ ให้ทันสมัย โดยสามารถลดต้นทุนด้านการขนส่งของประเทศลงได้ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เชื่อมต่อการเดินทางจากพื้นที่ของ อี อี ซี เข้าสู่พื้นที่ของกรุงเทพมหานครภายในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ด้วยรถไฟความเร็วสูง และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และให้ อี อี ซี เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาค โดยโครงการในภาพรวม โดยโครงการแบ่งเป็นหลายระยะได้แก่ หนึ่ง ระยะเร่งด่วน เริ่มตั้งแต่ปี สองห้าหกหก จำนวน ยี่สิบเก้า โครงการ วงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท เช่น โครงการก่อสร้างระบบขนส่งมวลชนเพื่อรองรับรถไฟความเร็วสูง หรือ เอช เอช อาร์ ระยะที่ หนึ่ง ชลบุรีบ้านบึง อี อี ซี ไอ และระยองบ้านค่าย อี อี ซี ไอ โครงการก่อสร้าง High Speed Taxiway และ Taxiway เพิ่มเติม ของท่าอากาศยานอู่ตะเภา โครงการพัฒนาการจราจรขนส่งอัจฉริยะ โครงการจัดหาพลังงานสะอาด สอง ระยะกลาง ปี สองห้าหกเจ็ด ถึง สองห้าเจ็ดศูนย์ จำนวน สี่สิบแปด โครงการ วงเงินงบประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ได้แก่โครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ ช่วงศรีราชาระยอง โครงการติดตั้งโครงสร้างพื้นฐานของระบบ เอ็ม โฟร์ บนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด โครงการพัฒนาการให้บริการท่าเรือเชิงพาณิชย์ ท่าเรือสัตหีบ โครงการไดพอร์ต ฉะเชิงเทรา โครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮระยะที่หนึ่ง นายธนกรยังกล่าวอีกว่าจากการลงทุนตามแผนในพื้นที่ อี อี ซี ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับด้านเศรษฐกิจเช่น เกิดการจ้างงานระหว่างก่อสร้างปี สองห้าหกหก ถึง สองห้าเจ็ดศูนย์ เฉลี่ยประมาณ สองหมื่น ตำแหน่งต่อปี รวม หนึ่งแสน ตำแหน่งใน ห้า ปี และในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ถึง สองห้าแปดศูนย์ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตำแหน่งต่อปี รวมทั้งเป็นการยกระดับ National Gateway สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่การลงทุนและการท่องเที่ยวของพื้นที่ อี อี ซี ด้านสังคม เช่น มีระบบขนส่งมวลชนที่ทันสมัย คุณภาพสูง เชื่อมต่อการเดินทางแบบไร้รอยต่อ สะดวกรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ และมีระบบไฟฟ้าที่มีเสถียรภาพที่ดี รองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่วนผลประโยชน์ด้านโลจิสติกส์ เช่น มีเส้นทางรถไฟทางคู่เพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร และมีเส้นทางรถไฟความเร็วสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร สนามบินอู่ตะเภาสามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอีก หกสิบ ล้านคนต่อปี ท่าเรือแหลมฉบังสามารถรองรับตู้สินค้าได้เพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด ล้านตู้ต่อปี และรองรับรถยนต์ได้ประมาณ สาม ล้านคันต่อปี และท่าเรือมาบตาพุดสามารถรองรับสินค้าได้เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ ล้านตันต่อปี โดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี จากทางภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook The Straits Times ได้โพสต์ข้อความเป็นข่าวสารที่น่าสนใจดังนี้ครับ เว็บไซต์ข่าวสารในมาเลเซีย เผยผลกระทบการท่องเที่ยวเกาะลังกาวีสุดเงียบเหงา นักท่องเที่ยวลดเกือบครึ่ง หลังชาวมาเลเซียแห่เที่ยวไทยช่วงหยุดยาว ด้านชาวเน็ตมาเลเซียสะท้อนกลับค่าใช้จ่ายเมืองไทยถูกกว่าและน่าสนใจ ยี่สิบ กันยายนบนโลกโซเชียล แชร์และวิจารณ์ บทวิเคราะห์หัวข้อ เทรนด์การท่องเที่ยววันหยุดในประเทศไทย กระทบต่อการท่องเที่ยวเกาะลังกาวี จากทางเว็บไซต์ข่าวที่ชื่อว่า อุตุซันมาเลเซีย ซึ่งเขียนโดย จามิละอับดุลเลาะห์ ตีพิมพ์เมื่อ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ในตอนหนึ่งระบุว่าการที่ชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างคึกคัก อาจส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศ รวมทั้งในเกาะลังกาวี เมื่อมีผู้เข้าพักรีสอร์ทน้อยลง จากการเปิดเผยของนายไซนูคินกาดี ประธานสมาคมการท่องเที่ยวลังกาวี ระบุว่า ข้อมูลเบื้องต้นนั้นพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวมาเลเซียลดลงกว่า สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงวันชาติและวันมาเลเซียปีนี้ ขณะที่ Facebook อุตุซันออนไลน์ได้มีชาวมาเลเซียออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นภาษามาเลเซียจำนวนมาก คัดเฉพาะความคิดเห็นที่มีผู้แสดงความรู้สึกมากที่สุด แปลแบบคร่าวๆได้ดังนี้ ไม่ว่าเกาะจะปิดก็ไม่เห็นอะไรจะผิดปกติ ลังกาวีไม่ได้ยอดเยี่ยมขนาดนั้น ยกเว้นโรตีจาไนวงเล็บโรตีที่ม้วนเป็นก้อน ชิ้นละ หก ริงกิต หรือประมาณ สี่สิบเก้า บาท วงเล็บ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าหากคุณพกเงิน ห้าร้อย ริงกิต หรือประมาณ สี่พัน บาทในประเทศไทยอยู่ได้ สามถึงสี่ วัน แต่ที่นี่น่ะใช้เงินวันหนึ่งมากกว่า ห้าร้อย ริงกิต มีคนแสดงความรู้สึกกว่า สี่ร้อยแปดสิบสาม ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าลังกาวีมีสถานที่ท่องเที่ยวและแพ็กเกจการท่องเที่ยววันหยุดมากมาย ไปมา สามถึงสี่ ครั้งก็มีปัญหา แต่มีชาวมาเลเซียหลายคนที่เบื่อหน่ายกับความเห็นแก่ได้ของพ่อค้าแม่ค้าที่นั่น ที่หวังค้ากำไรเกินควร ไม่ได้เกิดความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระยะยาว สถานการณ์ติดขัดยังเป็นที่แพร่หลายในช่วงฤดูท่องเที่ยว ตอนนี้นะบางทีก็กังวลใจเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวน้อยลง แต่ท่าทีแบบเดียวกันจะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อนักท่องเที่ยวเริ่มล้นลังกาวี เลยเล่าให้ฟังเพื่อสะท้อนปัญหาไม่ได้ร้องเรียน ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับได้รับความรู้สึกกว่า สี่ร้อยสิบหก ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ลังกาวีไปหมดแล้ว ฉันไม่อยากไปที่นั่น ฉันอยากสำรวจสถานที่ใหม่ๆ คอมเมนต์นี้ได้ สองร้อยแปดสิบสอง ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าการท่องเที่ยวของเขาวงเล็บประเทศไทย น่าสนใจและมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น คอมเมนต์นี้ได้ สองร้อยห้าสิบแปด ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า หาดใหญ่อยู่นอกประเทศ ลังกาวีในประเทศ แม้เที่ยวบินจะเต็ม เรือเฟอร์รี่จะแออัด แต่หลายคนก็กระทบต่อค่าอาหาร ค่าเช่ารถก็อีก คอมเมนต์นี้ได้ สองร้อยห้าสิบหก ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ แพง ประเทศควรให้ความสำคัญต่อประชาชนของตัวเอง ราคาแพงไปต่างประเทศดีกว่า คอมเมนต์นี้ได้ สองร้อยสิบเก้า ความรู้สึก ซึ่งรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับ ระบุว่าก่อนหน้านี้ในช่วงวันหยุดยาว เนื่องในวันมาเลเซียได้มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางมายังจังหวัดสงขลาอย่างคึกคัก หลังซบเซาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยาวนานกว่า สอง ปี โดยเมื่อ สิบหก กันยายนที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยว สี่ร้อยสอง คนเดินทางด้วยรถไฟขบวนพิเศษที่ชื่อว่า เอ็ม วาย สวัสดี ของการรถไฟมาเลเซียหรือ เค ที เอ็ม บี เส้นทางกัวลาลัมเปอร์ ชุมทางหาดใหญ่ เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่หาดใหญ่ สาม วัน สอง คืน ก่อนจะกลับกรุงกัวลาลัมเปอร์ เมื่อ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา อีกด้านหนึ่ง เมื่อ สิบเจ็ด กันยายน ที่ชายหาดสมิลา ตัวเมืองสงขลา มีรถบัสของนักท่องเที่ยวมาเลเซียกว่า สามสิบ คัน เดินทางมาท่องเที่ยวชายหาดสมิลา แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสงขลา ทำให้ร้านค้ารถเข็น ทั้งโรตีกรอบ อาหารทะเล ทอดกรอบ และไอศครีมมะพร้าวอ่อน มีนักท่องเที่ยวยืนรอซื้ออย่างเนืองแน่น เช่นเดียวกันกับร้านค้าด้านในที่ขายอาหารและเครื่องดื่มของที่ระลึก และร้านเสื้อผ้ากว่า ยี่สิบ ร้าน ก็มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้าไปอุดหนุนอย่างคึกคักเช่นกัน ก่อนหน้านี้เทศบาลนครหาดใหญ่ร่วมกันกับหอการค้าจังหวัดสงขลาจัดงานเฮลโลหาดใหญ่ สองพันยี่สิบสอง เพื่อร่วมเฉลิมฉลองกับประชาชนชาวมาเลเซีย ไปเมื่อ สิบหกถึงสิบแปด กันยายนที่ผ่านมา คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างพื้นที่กว่า สามหมื่นหกพัน คน ซึ่งนายมูฮัมหมัด ริดซวน บินอบูยาซิด กงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า แต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเลเซียมากว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนเดินทางมายังประเทศไทย และประเทศมาเลเซียได้ตอบรับนักท่องเที่ยวชาวไทยประมาณ หกแสน คน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความน่าชื่นใจนะครับของชาวไทยที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเพื่อจับจ่ายใช้สอยนะครับและดันเศรษฐกิจไทยให้โตขึ้นไปอีกครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ